โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม Autumn X2 นะครับ วันนี้ มาอยู่กับการ รายการอะไรดีผมลืมตั้งชื่อรายการนะครับ ก็วันนี้ผมได้รับข่าวรายงานมาว่าแถวๆตรงนี้ครับ มีตัวตลกอีกแล้วนะครับ ตัวตลกครั้งนี้เขาบอกว่าเป็นตัวตลกปีศาจเหมือนในหนังเรื่อง It Pennywise อะไรพวกนี้นะครับ ผมอยากรู้มากเลยว่ามันจริงหรือเปล่านะ อยู่ตรงนี้นี่เองนะ ผมขับผ่านมาครับ แล้วก็จุดๆเนี้ยผมลืมเอาขาตั้งกล้องมา ถ้ากล้องมัน เขาเรียกไง ดูไม่นิ่งอะไรอย่างงี้ก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าลืมเอาขาตั้งกล้องมา แล้วก็ สองเลยนะครับ ผมไม่ได้พาเพื่อนมาเพราะเพื่อนผมไม่อยู่บ้านนะครับ แล้วก็ นั่นแหละครับ เดี๋ยวเราจะลองไปสำรวจกันเลยนะครับ วันนี้ลืมเอาอะไรทุกอย่างมาหมดเลยนะ ขาตั้งกล้องก็ไม่มีนะครับ เอาแต่กล้องโทรศัพท์มานะครับ แล้วก็ใช้มือถือนะครับ แล้วสำหรับคนที่ขอให้ผมทำเกมอาถรรพ์อะไรพวกนี้ไว้วันหลังแล้วกันนะครับ เพราะอันนั้นมันต้องพาเพื่อนมาด้วยนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปสำรวจกันเลย ผมจะเริ่มเดินเลาะจากตรงนี้ไปเลยนะครับ ไปดูกันเลยครับ มันอยู่แถวๆนี้นะครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับ ดูนี่สิครับ ผมไม่แน่ใจมันมีอะไรหรือเปล่านะครับ ตรงนี้เลยนะ ที่มีคนรายงานมาให้ผมมาช่วยทำคลิปให้หน่อยนะ นี่ครับ เขาบอกว่าเจอตัวตลกอยู่แถวๆเนี้ย แล้วมันเขาเรียกว่าไง มัน พาเด็กหนีไปจากท่อน้ำตรงนี้ครับ ตรงนี้มีท่อน้ำอยู่นะ ก็มันพาเด็กหนีไปทางท่อน้ำนะ ก็ เหมือนจะเป็น FC it pennywise หรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจนะ ผมว่าผมจะตั้งกล้องเอาไว้นะครับ ผมเพิ่งไปเจอ Google Map มานะ มันมีเลือดเกาะอยู่ตรงที่ที่ผมอยู่ด้วยนะครับ ดูดิครับ เห็นไหม ตรงที่ที่ผมมาตามหาตัวตลกมีเลือดด้วยครับ โอเคครับคุณผู้ชมผมตั้งกล้องเรียบร้อยนะ ก็ผมไม่รู้นะ ผมหยิบกล้องมาเรียบร้อยแล้ว แต่ไม่เห็นมีอะไรเลยนะครับ ก็ ผมยังไม่ได้กลับไปดูกล้องที่ผมตั้งเอาไว้นะ ถ้าผู้ชมเห็นอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมกลับ